สการค่ะ
บกับนมัสการ
เจริญพรโยม
ปู่ริมปาวนะครับ
อืม
สูตรปูเขาเต็มเต็มๆเนาะหาหนึ่งเลยเนาะค่ะ
อืม
อืมไม่คิดว่าจะเข้าดอกมันมันมันโดนมันเองตามจุดนั่นล่ะ
โอ้แม่นแม่นแม่นครับอาจารย์ครับ
อืม
กี่งวดแล้วครับผมนี่มันเป็นสิบแล้วเหรอ
คุณสิบนะก็มันที่เข้ามา บังเอิญว่าเมื่อกี้นี่คิดว่ามันจะไม่เข้าเลย
เออ
ผลออกมา ประกาศผลห้าหนึ่งก็ไม่จะเชื่อว่ามันจะออกแบบนี้ไม่ได้เสียเลย
โอ้
คือ
เฮ
คือว่ามันจะบอกหรือเปล่าจริง เลขหาหนึ่งมันออกยากก็ดีมันนี่
ครับผม
หลายโดหลายเฮ้ยมันสองปีแล้วมันบอกก็นี่
อืม
โดนเติบหรือหาหนึ่งบอกนี่
ครับ
แต่มันก็ก็มาออกบางหัน ว่า เบิ่งเบิ่งประเทศออกเบิ่งในสองตัวแต่ละช่อง ถือถ้าบ่มันหน่อยช่องเนอะหาหนึ่งตรงกันนี่
อืม ครับ
หืมบังเอิญนี่
เป็นสูตรคำนวณ
คือคำนวณ
บ่ค่อยรุดเด้เนาะ
มัน รุดยากกูเด้
ยากอยู่แต่
อันผม ตอนทองนี่มัน ผมมันเดินต่อกับปะเจ๊เลยเหมือนกันแต่มันพลาดหมดแต่ละจุดนี่
โบะเชะ <laughs> อืม งวดนี้งวดนี้เป็นเลขสูตรหรือว่าความฝันครับอาจารย์ครับ
ก็สูตรคือคือเก่านั่นแหละ
กี่คือสูตรนี้เราทำมากี่ปีแล้วอาจารย์
อ๋อก็ทำมา หลายปีแล้วอยู่ทำมาอย่างนี้แหละสูตรอ่ะไม่ใช่แหละ
ครับ
เพื่อนเป็นแนวทางเขามันก็โปรเซ่เฮานี่แหละได้เงินใช้แหละคันเขา
อืม โอ้ตอนนี้ก็กำลังสร้างอะไรครับอาจารย์ครับ
ไม่ตอนนี้ก็อัน กำลัง น้ำก็ยัง ไม่มีนี่นะอันใดก็พังอยู่เนี่ย
ไดพัง
อ่าแล้วก็
โอเสมิร์ด
เนี่ย มามาปูอ่อนกระเบื้องนี่อีกอืม
โอกระเบื้องก็ยังไม่มีนะครับ
อ่ายังไม่เสร็จ
อ
ใจืน้ำ
ม
ในน้ำมันพังๆเนี่ย
อืม
คาอยู่นี่
เอาเดี๋ยวเอฟ
อืม
ซี มีโชคมีลาภก็จะได้มาช่วยเนาะ
เออ
อาจารย์เนาะ
อืม
ครับวันวันนี้ก็อยากจะมาขอสูตร ครับสูตรงวดวันที่สิบหกเนี่ยนะครับ
เอ
เดินทางมาไกลนะครับมาถึงริมปาวเลยนะครับนี่
อ ไก่
เนาะ
อืม
เอา ขอ
เออเป็นแนวทางดูอืมวันนี้แม่
ขอขออ่ะให้อาจารย์ ให้อาจารย์เขียนสูตรให้แบบสดๆเลยนะครับผม
อืม อืม
โอ้ เอฟ ซี ตามหลายท่านเลยนะครับผม
เออ เอฟซีตาม
ให้ตามปู่อ้วนให้หน่อย
อืม อืม
ปู่อ้วนริมปาวนะครับ
ดู
เอา อาจารย์นั่งแบบสบายเลยนะครับผมไม่เป็นไรครับ
จ้า
ดู
ช่วงรอนะครับผมช่วงรอพระอาจารย์เนาะ
บ่เป็นหยังดอกอุ้มขึ้นไปก่อน อาจารย์ปู่เพิ่นน้ำหนักหลาย
ครับรอเนาะอาจารย์เนาะ
ร้อน
อืม ครับเอาบรรยากาศแบบสดๆนะครับผม
คันบ่มีในนี้อย่าซื้อแม่นบ่ค่ะ
อยากซื้อก็ซื้อตัวมันนี่มันได้กันปานนั้นเด้
อันนี้บนเหรอครับอาจารย์
บน
โอ้เลขของอาจารย์นั่งเก่งมาแล้วนะครับ
อืม
เอาไว้แล้วเครื่องมาแล้ว
อาจารย์คำนวณมาแล้ว
อ๋ออาจารย์คำนวณแล้วอาจารย์เก็บไว้ในโทรศัพท์เหรอครับ
ไว้ไม่ได้โทรศัพท์
โอ้
ย่านลืมเนาะ
ลูก
ตอนนี้ก็คำนวณแบบสดๆนะครับผม บนอย่างเดียว
มันเป็นแต่มาอยู่วัดที่ซั่น เอาบุญเอาบุญ
มีล่างไหมครับ
เงินเงือกจะบนล่างไม่ได้ทำไว้
โอ้เอาบนอย่างเดียวใช่ไหมครับ
บนอย่างเดียว
อ๋อมีสามตัวด้วยใช่ไหมครับงวดนี้
ลองไปเปลี่ยนมันเข้าสามตัว
อืม อืม ผมคัดลอกนะครับอาจารย์ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตคัดคัดลอก
โอ้หน่อยเนาะ
กัดโลก
ครับ อาจารย์ก็ร้อนนะครับเนาะ ครับผมอ่านั่งตามสบายเลยครับอาจารย์
อันระหว่างรอกันขาดอิหยังแหน่ก็ค่ะปู่
ขาดกันกระเบื้อง รถขาด ใดอะไรบ่มีใด ดูดน้ำขึ้นมา
โอ
น้ำบ่มีใส่บ่ค่ะ
้
น้ำก็ได้แก้แล้วทั้งเงินเราไม่ใช่ ให้รถอบตแก้ขึ้นมาให้
อืม
คืออันใดพังแม่นบ่ค่ะ
เออมันพัง
คือน้ำประปาเขาบ่ถึง
เออบ่ถามบ่ถึงเลยต้องดูดมาตั้งใจขึ้นมา
อืม
อืม
โอ้แสดงว่าอันจออันนี้เอาเนาะ
เนี่ย
คือน้ำประปากับมันมันอยู่กลางโคกโพดเนาะค่ะเนาะ
มีกองโคก
อันนี้บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวแต่ก็มีโอกาสไปล่างอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าควรไว้เอา
กลับด้วยไหมครับ
กลับมันมันถึงจะนั่น มันถึงมันจะปลอดภัย
<laughs> กลับถึงจะปลอดภัยนะครับผม ก็มีเดี๋ยวกำลังคัดลอกครับมีห้าสามห้าหกสองหกเนาะ
อืม
ครับสามตัวก็หนึ่งห้าหก หกห้าสาม
อืม
เป็นสูตรคำนวณนะครับของ ปู่ริมปาวปู่อ้วนริมปาว ครับ
หกห้าสามบ่คะนี่
หนึ่งห้าสาม
ครับ
สามตัวนี่ เขียนได้บ่
คือของปู่นี่เข้ามาแล้วกี่งวดติดครับ
สิบงวด
โอ้
โอ้สิบงวดโอ้บ่
สิบงวด
งวดนะครับ
ธรรมดา สิบงวด
งวดนี้งวดที่สิบเอ็ดแล้วครับอาจารย์
งวดที่สิบเอ็ด
โอ
มันเป็นแนว้ทางจะเข้าไหมเป็นแนวทางดู
ปู่
ครับ
ค่ะค่ะเป็นแนวทางค่ะโดนๆดูเทีย
ปู่มีตัวเน้นไหมครับวันนี้
อ่ามีเน้นไหมครับ จะวงกลมให้ครับผม
มีเน้นไหมจะวงกลมให้สามเนี่ยครับผม ห้าสามห้าหกสองหกปู่มีตัวเน้นไหมครับผม
ครับ
ปูเน้นตัวใดจ้า
ปู่เน้นตัวไหนครับผม
แล้วก็ก็ถือว่าเน้นแล้วล่ะ
อืม
ข้างล่าง
เน้น
เน้น
เน้นล่าง
ตัว
ก็ข้างล่างว่าข้างล่างเรียกว่าเด่นนู่นล่ะ
ไอ้สามตัวใช่ไหมปู่
อ่านั่นแหละลองดู
หนึ่งห้าหกกับหกห้าสามนี่แหละครับ
อ่านั่นแหละลองดู
โอ
คือปู่เน้น
้
เน้นหมดทุกทุกชุดนะครับผม
อืม
อืม
ห้าสามห้าหกสองหก
ครับเอาคัดลอกมาแล้วนะฮะ
ห้าสามห้าหกสองหกหนึ่งห้าหกหกห้าสามก็ไม่เยอะนะเลขของปู่
ไม่เยอะหรอก
ครับ
บอกเยอะดอก
แต่เน้นบนใช่ไหมครับเนี่ย
เน้นบนอย่างเดียว
หน้าบน
โอ้ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟ ซี ครับ แนวทางของปู่ริมปาวเนาะ คือคือเน้นทุกตัวสรุปนะปู่เนาะ
เหมือนที่ปู่ให้ไปรอบที่แล้วก็ไม่ค่อยเยอะเนาะ
ครับ เลขไม่ไหลหาง
ก็ ครับเลขไม่เยอะ
คือบนนะครับ
คือปู่เน้นบนก็เข้าบนนะครับงวดที่แล้วเนาะห้าหนึ่ง
เข้าบนมาเกี่ยว
ครับ
เน้นบนเป็นบนเลยตัวนี้
อืม
เพื่อ
ล่างบ่ทันได้เห็นบ่ค่ะ
ตามนักการมันเป็นสูตรบนดิ
โอ
มาสิ
้ครับ
อืมอันนี้เป็นสูตรบนบนอย่างเดียว
สูตรบนอย่างเดียวเริ่มเป็นสูตรล่างนะ
อืม
แต่ผู้ใดมากการ
ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คือเน้นบนนะฮะสำหรับแนวทางพระธุดงค์ ริมปาว หรือว่าปู่อ้วนริมปาวนะครับผมถูกมาแล้วสิบงวดนะครับ งวดนี้งวดที่สิบเอ็ดนะครับ ครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมตามให้แล้วนะครับสำหรับปู่อ้วนริมปาวนะครับ งวดที่แล้วห้าหนึ่งจังๆเลยนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เพิ่มหลักตามเด็กมา เป็นยากตอนนี้คือมันเป็นบนแล้วมันก็บ่ค่อยล่างสินะ